น้องซีแกรม ออกรถใหม่ เป็นขี่ใหม่เบิง เพิ่นออกรถใหม่เพิ่นขี่รถใหม่มาให้เบิงพี่น้องเพิ่นบ้าน รถไฟแดงมานะแต่ว่าไม่เห็นดอก เห็นแต่เขามาเห็นแต่ เห็นแต่มูเขาสวนกับบาซี่แก้วเราไปว่าไม่เห็นเพิ่งจะเห็นในนั้น ไม่เห็นเลย
ว้าวรถใหม่ป้ายแดง
ว้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวรถไฟแดงขอโทษทีขอบอก สวยมาก
ทะเบียนสวยจัง
อันนี้พ่อน้องซีแกรมนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับรถคันใหม่ ที่ดีบ้าลูก
ดีครับ
อ่ะเราจะ ไปนี่กันใช่ไหม
เอาเลิกเอาชัยนะคะ
อันนี้มันรถมันเป็นรถไฟฟ้าหรือเป็นรถแบบน้ำมันเนี่ย
เป็น มันเป็นรถรถน้ำมันครับแต่ไม่มีเสียง
น้ำมันบอก อ๋อไฮบริดใช่ไหม
อ๋อเป็น เป็นไฮบริดเหรอครับ อ๋อ
สาธุขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัย รถมันนั่นมันค่ำ ขับแล้วปังขับแล้วรวยนะครับ
อืม เจิมเรียบร้อยนะคะ
นี่บอกเจ้าของรถน่ะขึ้นมาเก่งเถอะอายุเท่าไหร่แล้วนี่
อายุจะสิบสี่ปีนี้
สิบสี่ปีแล้วโอ้ย ขี่เป็นขี่เป็นยัง
ยังครับ
ไปไปนั่งไปนั่งไอ้เบื้องแน่
นั่งเป็นอย่างเดียว
เจ้าของรถน่ะ อ่า
ซึ่งเราก็ขับไปแล้ว
ใช้งานได้คือออกมาก็ได้ประโยชน์แหละเพราะว่าเดี๋ยวพ่อก็ไปรับไปส่งลูกเกา
ใช
ไปรับไป่ส่งลูกไส้ไปงานไปนะนั่นไปนี่ ปีหน้าปีเนื้อกับขี่เองก็ลูก สี่ขั้นหนึ่ง เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับกับรถคันใหม่ลูก
รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่า หนูไม่คิดว่าหนูจะได้ออกรถใหญ่ขนาดนี้ครับ
ไม่คิดว่าจะได้ออกแล้ว
จะได้รถ ใช่
ออกตัวระบน
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ดีใจกับดีใจกับน้องซีแกมแล้วก็คุณพ่อด้วยนะครับคุณพ่อพ่อแนวคุณพ่อมาบอกฉันหน่อยเนี่ยขอบคุณไปซี่เขาแนวด้วย
ครับของคุณ เอฟ ซีครับที่เขาสนับสนุน
ครับ
ค่ายโตเกียว
อืม อันนี้พ่อบีก็มารับมาส่งพ่อใครได้ออกซื้อวันไหนหรอกแต่ว่ากับคุณหลวงเที่ยพี่น้องแต่ว่ากับดูแลลูกไส้ ออกมากกับวันออกไปใช้ดอกน้องมารับลูกคือเกาผ้าลูกไปงานเมื่อไหร่ลูกไปเรื่องกัน รถคันเก่ามันก็จะไปเพราะไก่ไม่ได้ก็จะเป็นนะเนาะแต่ว่าเห็นเห็นซ่อมอยู่ช่วงนึง
ใช่
คันเก่าคันเก่าเห็นซ่อมบ่อยมาก ก็ออกมาใหม่ก็ถือว่าได้ใช้งานจริงๆเพราะว่าบางทีน้องซีแกมก็ไปโรงเรียนแล้วก็พอเลิกเรียนแล้วก็พ่อก็ไปส่งที่งานแบบอะไรอย่างเงี้ย เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการเดินทาง นะครับ ข้างหลังก็ มันมันอ๋อมันกว้างนะ
ข้างหลังก็
กว้าง
กว้าง
รับส่งได้สบาย
โอ้ยหอมหอมกินรถไม้เด้
หอมกินเจกเด้ เห็นไหมรถศิลปินเขาจะมีไม้นะเขาจะมีกล่องไม้นะ
อ๋อใส่ของได้เยอะเลย
เออ ไอ้บริษัทเที่ยวไม่กันอะไร
เออ
อันที่เป็น
อันนี้กล่องอะไรเนี่ยไม้ใช่ไหม
เป็นไงครับ
เอามีสองอัน
เรียนไม่
อ่าโอ้ไม้ใหม่เหรอนี่
ครับ <laughs> นี่
ไม้หูน่ะมัน ร้องไม่เข้าคีย์มันก็เลยต้องใช้ไม้ถือเอา เอามาขายต่อยพอสะดวกปล่อยใส่ตัว
เออ
ยินดีด้วยนะครับกับคุณพ่อบีแล้วก็น้องซีแกรม เอาเราไปถ่ายรูปหน้ารถดีกว่าปะ ถ่ายรูปหน้ารถกัน
โอเคจ้า
ปังมาก